ขอดูหมอลำหน่อย
ได้ไปน้องๆสวยๆครับผม
สวยนะ โอ้ยผมชอบ
เต้น พอครับ
เฮ้ย นี่ใช่ไหมลูกน้องของคุณอะ
ครับผม
คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ลูกทุ่งสาวเสียงอแซะ
ชื่อ
กระเพาะแพะเสียงพิน
ทำไมรังเกียจครับ
อันนี้ลูกชาย
ผมขอขึ้นไปคุยกับเขาได้ไหม
บนเวทีผมว่าถ้าจะเรียกน้องเขามาคุยข้างล่างดีกว่าครับผม
ผมจะปิดวงคุณเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ พ่อแม่ผมมีตังค์พ่อแม่ผมรวย
โอ้
ผมลูกคนมีตังค์น้อยนา
น้อยหนอง
ครับ บอกเขาสิ
จะเรียกทำไมวะเนี่ย
เชิญลงมานิดนึงได้ไหม
กระเพาะแพะลงมาคุยกับพี่เขาหน่อยเลย
จริงๆแล้วผมเป็นคนอย่างเงี้ย ผมเป็นคนที่เจอคนแล้วผมรักคนง่าย
เวลาแล้วครับผม ขอให้เห็นใจกันนะครับ มาแล้วครับน้อง
ไหนอ่ะ
นี่ครับ
จะรังเกียจไหมถ้าเกิดผมมองเขาตั้งแต่หัวจนเท้า
ครับ
แมวหมดแล้ว
นี่ลงมาถามหาแต่แมวเลย เดี๋ยวจะซื้อกระสู้ให้กิน
แล้วทำไมเมื่อกี้อยู่ข้างบนลงมาข้างล่างมันไม่เหมือนกันอ่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีได้ด้วย
มีมารยาท
เรียกกับพ่อแพทย์มาทำไมคะ
ใครเรียก
ทำไมพูดกับน้องมึงกูไงล่ะครับผม
ใครเรียกคุณ
เรา
ผมเรียกกระเพาะแพะนักร้องของเมื่อกี้เนี่ย
ก็นี่ไง ก็คนนี้ไง
ดูอีกทีดีกว่าพี่ดูอีกทีดูให้แน่ใจอีกที
ขอดูอีกทีนะ
ขอตัวก่อน
จ้ะ
เออ
เฮ้ยผมต้องการแบบนี้ไม่ใช่ไอตัวแบบเมื่อกี้
ก็คนเมื่อกี้นี่ก็คนนี้แหละจะได้ชุดเหมือนกันคุณดูรองเท้าแตะเหมือนกันเลย
ใช่ ผมขอขึ้นไปดูได้ไหม
เอาได้ขึ้นไปได้ นี่แหละครับผม อย่าครับข้างหลังอย่าครับ มา
ต้องอย่างนี้เลยครับแหม ลักษณะชอบผมไหมเนี่ยกำมือผมแน่นเลยเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ไม่งอนะ